เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกจากหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ภายหลังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสร็จสิ้น ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทรงทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก ตลอดทั้งสองฝั่งถนนที่ทรงพระดำเนินผ่าน โดยมีทั้งชาวสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร อาทิไทยย้อ ภูไทย กะเลิง ไทโซ่ ไทโย้ย ไทยลาวอีสาน และไทยเวียดนาม ซึ่งมีวัฒนธรรมและการแต่งกายเป็นเอกลักษณ์ โดยราษฎรต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพร ทรงพระเจริญอย่างกึกก้อง ด้วยต่างปลื้มปิติที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยแพทย์พระราชทาน ออกหน่วยตรวจบริการด้านการแพทย์ และทันตกรรมแก่ราษฎรในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสกลนคร ด้วยทรงห่วงใยสุขภาพอนามัย และเพื่อให้ราษฎรได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์มากยิ่งขึ้น รวมทั้งทรงรับผู้ป่วยที่ยากไร้ และต้องรักษาอย่างต่อเนื่องไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ โดยตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่าน ได้มีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ